สบายดี LT Vision สามเหลี่ยมทองคำเตรียมจัดงานดอกงิ้วบานครั้งที่ ยี่สิบ ที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้ว สปป.ลาว ซึ่งตรงข้ามกับบ้านศพรวก อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ได้จัดเตรียมพื้นที่เพื่อจัดงานเทศกาลดอกงิ้วบานครั้งที่ ยี่สิบ ประจำปี สองพันยี่สิบสาม การประกวดนางสาวท่องเที่ยวลาวที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วในระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้ครับ โดยได้มีการจัดงานตกแต่งสถานที่เวทีหลักและสวนรวมถึงบริเวณร้านค้าที่มีพ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่เพื่อจำหน่ายสินค้า โดยพื้นที่จัดงานอยู่บริเวณเกาะดอนซาวในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ โดยในกิจกรรมในช่วงการจัดงานเทศกาลครั้งนี้จะมีการจำหน่ายสินค้า การจัดเทศกาลดนตรีดอกงิ้วสีทอง การแข่งขันเรือยาวสี่ประเทศ การประกวดนางสาวดอกงิ้วบาน การประกวดนางสาวท่องเที่ยวลาว การแสดงศิลปะลาวไทยจีนและก็เมียนมารวมถึงการแข่งขันชกมวยสำนักงานโฆษณาได้เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารสภาบริหารเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ โดยได้เปิดเผยครับว่านอกจากงานเทศกาลดอกงิ้วบานแล้วจะมีพิธีเปิดทดลองให้บริการของโรงแรมห้าดาวดอกงิ้วคำ และพิธีเปิดทดลองให้บริการสนามฝึกซ้อมกอล์ฟสากลภูกิ่วลมด้วย โดยโรงแรมห้าดาวดอกงิ้วคำเป็นโรงแรมที่สร้างขึ้นใหม่ ซึ่งมีหอพักและศูนย์ entertain แบบครบวงจร มีห้องพักหลายระดับ ห้องพักเตียงเดี่ยวเตียงคู่ห้องสูตร มีความหรูหราเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมทองคำ แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี